สวัสดีครับวันนี้เรามาดูไดสตาร์ทนะครับ Hino jo8c นะครับ ตัวนี้ลูกค้าถอดมาให้นะครับ บอกว่าสตาร์ทแล้วมีอาการอืดนะครับบางทีก็เงียบ ผมก็เลยแนะนำว่าถ้าจะให้ติดก็ลองเคาะๆนะครับแล้วเคาะไดสตาร์ทส่วนนี้นะฮะ ถ้าติดก็แสดงว่าเริ่มมีอาการว่าถ่านหมดนะครับเวลาเราเคาะไดสตาร์ทนะครับถ้าไดสตาร์ทเราเงียบนะฮะเรามีจังหวะเคาะก็คือเคาะช่วงนี้ครับ ปลายไดนะฮะ เพื่อที่ให้สตาร์ทได้นะครับ ให้ถ่านมันไปสัมผัสกับหัวคอมทุ่นนะครับก็จะสตาร์ทได้ แต่ก็อย่าฝืนมากนะครับเพราะจะทำให้หัวคอมทุ่นเกิดการเสียหายไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลูกนี้กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ถอดหลักนี้ก่อนนะครับเบอร์13นะฮะหลักแบตหลักมอเตอร์สตาร์ท ตัวนี้เป็นไดเทียมนะครับ ไม่ใช่ไดแท้ติดรถมานะครับเนี่ยตัวนี้เป็นไดเทียม มอเตอร์สตาร์ทตอนนี้นะครับ ของเทียมเข้ามาเยอะคุณภาพก็ไม่สูงนะครับ ใช้ได้ไม่เกิน2 ปีครับก็เสียหายนะครับ ไม่เหมือนติดรถมานะครับติดเครื่องญี่ปุ่นมาก็ ต้องมี 5-6 ปีนะครับถึงจะมีอาการนะครับ ของใหม่ที่ว่าซื้อมานะครับเป็นของเทียมก็ ผมให้ไม่เกิน2 ปีนะครับยิ่งสตาร์ทบ่อยๆนี่ปีเดียวก็เสียหายแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลื้อดูนะครับว่าตัวนี้เสียหายอะไรมั่งนะครับ เจอบ่อยครับในสตาร์ทฮีโน่นะฮะ JO8C เนี่ยถ่านหมดแล้วหัวคอมทุ่นจะพังด้วยนะครับ ฝืนสตาร์ทไม่กี่ทีนะครับสตาร์ทอืดแล้วฝืนไม่กี่ทีก็มีอาการว่า กินหัวคอมนะครับพอหัวคอมสึกนี่ก็ต้องเปลี่ยนทุ่นด้วยนะฮะ เอาทุ่นไปพันใหม่เปลี่ยนหัวคอมแต่เดี๋ยวนี้ก็มีอะไหล่ขึ้นมาขายแล้วนะครับทุ่นใหม่ ตัวนี้เป็นไดฮีโน่ JO8C แต่เป็นไดเทียมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเสียหายเยอะหรือเปล่านะครับ นี่ครับที่ผมบอกนะครับ ตัวนี้เป็นไดเทียมนะครับ บูชก็เสียหายไปแล้วนะครับฝาบนเสียหาย ถ่านหมดครับ นะฮะ ถ่านหมดเกลี้ยงเลยนะครับ ถ่านหมดแล้วก็ทำให้หัวคอมทุ่นเสียหายด้วยนะครับ นะครับ ถ้าเราฝืนสตาร์ทมากหัวคอมทุ่นเสียหายนะฮะ ก็ต้องเปลี่ยนทุ่นใหม่ เปลี่ยนทุ่นเปลี่ยนถ่านนะครับเปลี่ยนทุ่นเปลี่ยนถ่าน สองถ่านยังดีอยู่นะครับ อาการก็ เปลี่ยนทุ่นเปลี่ยนถ่านนะครับใช้ได้สองถ่านยังดีอยู่ นะเวลาถ่านหมดนะครับเนี่ยผงถ่านจะอยู่ในไดสตาร์ทนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราประกอบแล้วก็จะลองดูว่าเฟืองเขาฟรีหรือเปล่า เฟืองสตาร์ทก็ชอบฟรีนะครับรุ่นนี้นะ Hino jo8c นะครับ บางทีสตาร์ทแล้วก็มอเตอร์หมุนแต่ไม่ฉุดเครื่องนะครับเขาเรียกว่าเฟืองสตาร์ทฟรีนะครับ อาการก็หนักพอควรนะครับ ถ่านหมดนะครับ ทุ่นพังนะครับ ทุ่นนี้ไม่ได้พังง่ายๆนะถ้าถ่านไม่หมดนะครับเพราะถ่านสั้นมันจะไปกินหัวคอมนะทำให้หัวคอมเสียหาย ก็ต้องเปลี่ยนทุ่นใหม่ด้วยโอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม